สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการตั้งให้ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จดจำเครื่องพิมพ์หลักเอาไว้นะครับ เครื่องพิมพ์หลักหมายถึงยังไงนะครับ หมายถึงว่าสมมุติเรามีปรินเตอร์หลายเครื่องนะครับ เครื่อง Epson เครื่อง Canon พวกนี้นะครับ แต่เวลาสั่งพิมพ์ทีใดเนี่ยมันวิ่งไปเองอัตโนมัติไปยังเครื่องที่เราต้องการให้พิมพ์เป็นหลัก นะครับ ทีนี้ สมมุติว่าผมมีไม่ใช่สมมุตินะของจริงนะฮะก็คือตอนนี้ผมต่อกับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยต่อกับตัวเครื่องถ่ายเอกสาร Xerox 1ตัวนะครับ แล้วก็ ต่อกับเครื่อง Epson เนี่ยอีก1ตัวนะครับ ถ้าผมต้องการพิมพ์งานสักชิ้นหนึ่งนะครับ แต่สั่งพิมพ์ทีไรให้ออกไปที่เครื่อง Epson เป็นหลัก นะครับ วิธีการทำนะครับทำง่ายๆไหมฮะทำง่ายนิดเดียวนะครับ ลองดูนะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นไฟล์งานที่ผมพิมพ์ไว้แล้วกันนะ สมมุติเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมต้องการพิมพ์อันเนี้ยออกไปที่ปรินเตอร์นะครับ โดยให้ วิ่งไปที่เครื่อง Epson เป็นหลักนะครับ ผมก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ปริ้น นะครับ ไฟล์แล้วก็ปริ้นนะครับ หลังจากกดคำสั่งนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเด้งหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ท่านสังเกตนิดนึงนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้ามี เครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวนะครับ แสดงว่าเครื่องนั้นนะเป็นเครื่องหลัก มันจะวิ่งไปทำงานที่เครื่องนี้ก่อนเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าผมกดปริ้นตอนนี้ นะครับ มันจะสั่งให้เครื่องปรินเตอร์ Epson L405 เนี่ยทำงานทันทีนะครับ แต่ถ้าผมจะย้ายเครื่องปริ้นใหม่นะครับ สมมติว่าผมจะสั่งเป็นไฟล์ PDF เก็บไว้นะครับ ผมก็เลือกตัวนี้ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง set as default printer นะครับ ตัวนี้ เครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยจะย้ายมาอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหมฮะ จะย้ายมาอยู่ข้างล่าง อย่างนี้แปลว่าอะไร แปลว่าผมสั่งพิมพ์ตัวนี้ทีใดนะฮะ มันจะออกมาเป็นไฟล์ PDF นะครับ ดูอยู่ไว้ในเครื่องนะ เก็บไว้ในเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายแค่นี้ครับ วิธีการทำงานนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับปรินเตอร์ของท่านเนี่ย ก็เครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านจะจำปรินเตอร์หลักเอาไว้ นะครับ โดยการคลิกขวาเลือกคำสั่งตัวนี้นะครับ set as default printer นะครับ ลองทำตามกันดูนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ